สนับสนุนข่าวโดย ธกส เป็นมากกว่าธนาคารเพื่อสร้างความยั่งยืนของภาคเกษตรไทย ไอเดียสุดเจ๋ง ชาวนาตราดเนรมิตนาข้าวเป็นรูปประเทศไทย สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์แม้บ้านเมืองอยู่ในสภาวะวิกฤต ชาวนาตราดผุดไอเดียทดลองปลูกข้าวเป็นรูปประเทศไทย โดยใช้พื้นที่นาหนึ่งงาน โดยคาดว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวในอนาคตที่ชอบธรรมชาติ นายสงอมโตสติ เกษตรกรตำบลหนองสโหนอำเภอเมืองจังหวัดตราด เนรมิตนาข้าวให้เป็นแผนที่ประเทศไทย ภายหลังจากที่เมล็ดพันธุ์ข้าวเหลือน้อย จึงต้องเพาะต้นกล้าเพิ่มขึ้น โดยปีนี้ถือเป็นปีแรกที่ทดลองปลูกข้าวให้เป็นรูปประเทศไทย โดยใช้ข้าวเหนียวพันธุ์กัญญา หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าข้าวก่ำซึ่งเป็นข้าวพื้นเมือง เป็นข้าวเหนียวดำและเป็นข้าวเหนียวขาว โดยเริ่มจากการเพาะต้นกล้าไว้ประมาณ ยี่สิบห้า วัน จากนั้นก็นำมาปักดำ โดยมีการทำแบบแล้วมาคำนวณกะระยะความกว้างความยาว และจะเริ่มปักจากขอบรอบๆก่อน ส่วนแนวคิดการปลูกข้าวเป็นรูปประเทศไทย คุณสงอมกล่าวว่า เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวนาและความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทย โดยใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวขาว จะให้ต้นข้าวเป็นสีเขียว สื่อถึงประเทศไทยที่มีความอุดมสมบูรณ์
ไม่ทำ มันก็เหลื่อมล้ำ
และต้นข้าวเหนียวดำสื่อถึงสถานการณ์วิกฤตที่ถึงแม้จะอยู่รายรอบประเทศไทยก็ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์
สลับกันไปถ้าทำแบบนี้ทุกๆอ่ะมันก็ขายไม่ได้
นายสงอมยังกล่าวต่อไปอีกว่าสำหรับนาข้าวแปลงนี้มีอายุประมาณ สอง เดือนแล้ว และสามารถเก็บเกี่ยวได้ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน และยังมีแนวคิดว่าจะทำต่อไปอีกในปีต่อๆไป แต่อาจเป็นรูปแบบที่มีมิติหลากหลายมากขึ้น โดยข้าวสายพันธุ์ที่แตกต่างกัน ซึ่งจะให้สีที่แตกต่างกันไปด้วย ถือเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของตำบลหนองสโหนได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วย
ถึงปลูก
อ๋ออ๋อทททำไมถึงปลูกอะครับ
ค่ะ
คือจริงๆอ่ะผมปลูกข้าวดำอยู่แล้วตอนนี้อ่ะมีแนวความคิดว่าผมเห็นที่ต่างประเทศเขาทำอ่ะ
อืม
มันมันสวยดีครับ
อืม
แล้ว ผมก็เลยลองทดลองปีนี้เป็นปีแรกทดลองปลูกดูว่าจะรูปแบบจะสวยงามไหมครับ
อา
ก็
แล้วตั้งแต่เอ่อปลูก ในขั้นตอนการวางแผนเนี่ยค่ะเริ่มต้นยังไงคะ
เริ่มต้นเราต้องตกกล้าไว้ก่อนเพราะว่าผมมีเมล็ดพันธุ์น้อยไง
อะฮะ
เมล็ดพันธุ์น้อยเราก็ตกกล้าไว้ประมาณยี่สิบห้าวันแล้วเราก็เอามา ปักดำครับ
อืมการวาดแผนที่
การวาดแผนที่นี่ก็ เราก็เอาแผนที่ทั่วๆไปปริ้นออกมาจาก ทางเน็ตทางอะไรเงี้ยเป็นรูปแผนที่โค้งคร่าวๆแล้วเราก็เอามา
ค่ะ
เรามาคำนวณคำนวณสูตรของเราเองว่าใช้ใช้ก้าวเอาเพราะว่าเราแลไม่เห็นก้าวฟางเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่เงี้ยโดยประมาณครับแล้วเราก็จะปักรอบๆเป็นขอบก่อน ถ้าไม่สวยหรือไม่ถูกใจเราเราก็แต่งนิดหน่อยแล้วหลังจากนั้นเสร็จแล้วเราก็ดำรอบๆทั้งหมดครับ
ตั้งแต่ปลูกจนถึงตอนนี้ระยะเวลาเท่าไรคะ
ตั้งแต่ปลูกจนถึงตอนนี้ประมาณสองเดือนได้แล้วฮะ
แล้วเมื่อไหร่จะเกี่ยวได้
ตก ก็ตอนนี้ข้าวเริ่มพุ่งแล้วที่เห็นออกช่อออกเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวเริ่มพุ่งก็อีกประมาณหนึ่งเดือนก็เกี่ยวได้ครับประมาณ กลางพฤศจิกเอ้ปลายพฤศจิกาก็เกี่ยวได้ครับ
ทำไมถึงทำเป็นรูปประเทศไทย
ผมผมอ่ะประเทศไทยอ่ะเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ผมอยู่ในประเทศไทยแล้วผมก็ รักประเทศไทยรักอาชีพการทำนาผมก็เลย สื่อสื่อออกว่าผมไม่รู้ว่าจะอะไรผมก็เลยสื่อว่าประเทศไทยอ่ะเขียวมีความอุดมสมบูรณ์อ่ะผมเลยใช้ประเทศไทยเป็นสีเขียวแม้ว่ารอบประเทศเราจะมีปัญหาอะไรเป็นสีดำแต่ว่าประเทศเราเราก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่กันได้ครับ